กูไม่บอก
รุ่นที่เท่าไหร่นะ ฮะ
เป็นรุ่นที่สิบเอ็ดแล้ว
เอ็ดเหรอฮะเอ็ดเหรอ รุ่นที่เอ็ดเหรอฮะเอ็ดเหรอ เอ็ดเหรอฮะ
ทำไมรุ่นพ่อกูไม่โดนแบบนี้วะ
เอ็ดเหรอฮะเอ็ดเหรอ สวัสดีครับผม Lek ในป่า วันนี้เนี่ยผมก็ได้อยู่กับน้องปลาทูครับผม
สวัสดีครับ
เองอะ
พาไปที่เดิมมาพี่ Lek
เป็นไรอะ
อ่ามันมาอีกแล้ว
ใช่เหรอ
อ่า
เมื่อกี้น้องบอกผมว่า ไอ้อะไรวะไอ้ป้อพี่พี่ไอ้ป้อตัวที่มันเข้ามาในห้องพี่แดงอะมันมาแล้วนะ ขึ้นไปด้วยปลาทู
อ่า
เมื่อกี้มีมีดปลาทูไปเอามีดมีดไหม ต้องใช้มีดไหม ฮะ
มีดเหรอพี่ Lek
อืมต้องเอามีดไปไหม
มีดได้จำเป็นไหม
ใช่ เอา
มีดอยู่ไหนพี่ Lek
เอาไปไหม เราเอาไม้ไปก็พอละ ฮะ
มาแล้วครับ
อ่ะ เอาหินไปอีกดีกว่า ถ้ามันตุกติกก็ปาใส่มันเลย อยู่แถวบ้านเราทำอะไรเราไม่ได้
ไป
พอลุงชัยก็อยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่อยู่บ้าน นี่จะเป็นเปลที่ผมให้น้องปลาทูนะชอบไหมปลาทู
อืมชอบครับ
ให้เราไปนั่งเล่นดิ น้องก็มาพูดตรงนี้นะ น้องชอบมากเลย ชอบไหม ไป น้องก็จะเสียงแหบนิดหน่อยนะ
ไปไปไป
ได้แล้วเหรอ ไป ผมให้น้องถือหินอยู่นะเอาไว้ให้น้องป้องกันตัวพี่ กลัวน้องจะได้รับอันตราย น้องบอกว่าจริงๆจะใช้ไม่ได้แต่ว่าคิดไปคิดมาไม่ต้องก็ได้ น้องบอกว่ามันน่าจะทำอะไรได้ไม่มากนะ มาช่วยเจ้ากล้องอ่ะ
อ่ะ
ช่วยเจ้ากล้องอ่ะ
อืม
พ่องเบอร์ชคูลีอ่ะ ไอ้น้องใครช่วยฮะ ช่วย ให้ยเอามานี่เยอะนะขับไปเด้อมาเบอร์ชคู ผมเบอร์ เบอร์ชคูนะเออ โอ้ปะทู
ครับ
เห็นต้นลำไยไหม
เห็นครับ
ต้นใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
ใหญ่เมื่อไหร่
ไม่รอครับ
ใจเขาวัวนี่ปะ โอ้ ไอ เป้าตอนนี้มันก็มาอีกแล้วเหรอ
ใช่
ไอตัวที่มันใส่สบงส้มๆป่ะ
อ่า คงไกลอ่ะ
อืม นี่ แต่แจ๊ละ เออพี่ๆครับ ผมมีเรื่องจะบอกพี่ๆครับ อีกประมาณ สองเดือนพี่ๆก็จะถึงวันเกิดผมแล้วนะ ก็เดือนธันวานะ พี่ๆก็สามารถร่วมมา Happy Birthday ได้ ใน Facebook Fanpage หรือไม่ก็ เดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ใน YouTube ถ้าถึงวันเกิดผมก็ หากพี่ท่านอยากมา Happy Birthday ก็ ยินดีมากเลยครับ แต่ว่าก็อีกนานพี่ก็อีกสองเดือนนะ ปลาทูดูเกิดมาไหน
ไม่เอาเลย
เนี่ยถอดรองเท้าอีกแล้ว ชอบถอดรองเท้าแล้วปลาทูเนี่ย แล้วให้ใส่เนี่ย จำวันเกิดตัวเองได้ไหม เฮ้ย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  นี่อ่ะไม่ใส่รองเท้าไง ให้ใส่ไม่ใส่เหมือนลุงสุกเลย ลุงสุกอีกคนขอคุยช่วงลองไข่ ลุงสุกอีกคนหนึ่งให้ใส่ก็ไม่ใส่ นี่ใส่เหมือนกันเลย เหนื่อยไหมปะเธอ <laughs> กล้าไหมจะกล้าไหม มันมากลางวันแสกๆนะ เฮ้ย เหนื่อยเหรอ <laughs> ปะทูทำน้องก็อีจูแปดจูเลย
จะมีแต่ใช่ไหม
น้องนี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ไปดูฮะ น้องผักไปนะปะทู สงสารน้องนะลงไปค้ากันไหม
ไม่เป็นไรนะ
สงสารเองอ่ะ ปะทู มันอยู่ตรงไหน ไหวไหมเนี่ย เฮ้ย มันเดินเลยปะทู มันเดินมันอยู่ เข้าไปดูดีไหม
อืม
เข้าไปดูดีไหม ช่วยเลยนะ
กู ไปครับ
<laughs> ขันหลังอะปะเธอ <laughs> วิธีเกาหลังของเรานะ อันนี้คือวิธีเกาหลังของหนูอ่ะ อือหือ ปลาทู กินซ่ามาแต่ไกลเลยได้กินไหม
ไปกิน
กินซ่าแรงมาก เฮ้ย มากันเหรอวะ ฮะ เฮ้ย มากันเหรอ เป็นใครมาจากไหนเนี่ยฮะ แดดมันร้อนมานั่งอะไรตรงนี้ ฮะ
กูไม่ได้นั่งกูนอน
นอนทำอะไรตรงนี้ ฮะ
กูหิวข้าว
หิวข้าวเหรอ
เออ
หิวข้าวหรือหิวอะไรกันแน่ให้มันดีๆท่าน
หิวเนื้อ
เนื้ออะไร ที่ข้างล่างมีวัวด้วยนะ
ลาไซโอเมีย
ฮะ
ลาไซโอนะเมีย
ไม่อะ ผมปลาทูกินแรงมาก
อืม
น่าอึกอะ พี่กินแรงมากนะ ขออนุญาตถอยออกมากันนะพี่พี่ ขนาดกลางวันแสกๆอย่างนี้มันก็มาได้นะปลาทูนะ
ใช่
ขยันมาจริงไอ้พวกนี้
ไอ้ชายมันอยู่ไหน
เฮ้ย มันพูดเรื่องใครอะ ลุงชัยเหรอ
ไอ้ชายมัน
ผมไม่เลี้ยงมาหรอกท่าน เผลอเจอไหมครับ นอนอย่างนั้นไปเลยเฮ้ย
กูแม่งไม่กลัวมันหรอก
ไม่กลัวนะแต่สภาพคือแบบยังล่อแร่เลย หรือว่าตอนตอนเช้ามันไม่มีหรือว่าปลาทูเกี่ยวไหม
ไม่รู้อ่ะเล็ก
ระวังปลาทูระวัง ปลาทูระวังเด้อ ท่านเข้าไปเถอะนะพอละ
ไอ้ชายมันอยู่ไหน
ท่านมาอะไรที่เนี่ยท่าน
ไอ้ชายมันอยู่ไหน
ผมไม่รู้ เฮ้ย ปลาทูทำไมมันเดินสี่ขา
อ่าไปแล้ว
เนี่ย
ไป กำลังแปลงร่างพี่ Lek
เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอย่านะ เฮ้ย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  มันมันจะเข้ามาทำร้ายพวกเราได้ไหมปลาทู
ไม่โค้งแกโค้งกระโดดกัดเลยนะพี่
อืม ไป
งับ
เนี่ยมานะเนี่ย ไป มาอย่าหลังบ้านกูเลยเหรอฮะ เอาไม้ไปตีมันอะไรนะปลาทูพี่อนุญาต ขออนุญาตเอาไม้ไปไล่หัวเหมือนกันนะ ไป ไป มันจะกลัวไม้เดียวนะปลาทู ปลาทูรู้กลัวไม้เดียวไหม
ไปไหนมา
มันกลัวนะดูดูแล้ว
ดูแล้วน่าจะคันหน้าดูเลยแป๊ก
หน้าตามน่ากลัวไหม
อืม
พี่ดูหน้าตามันโคตรน่ากลัวเลยตัวนี้
มาทำอะไรบ้านกู
มาเที่ยวครับ ไม่ได้มาทำอะไรครับ
บอก มันบอกพ่อมาทำอะไรบ้านมัน
มาเที่ยว
มันนำมาทำอะไรบ้านผมท่านนำมาทำอะไรท่านบ้านผมผมมองเป็นคนถามว่าก็
กูก็แค่มานอนไหม
มานอนอะไรท่าน เมื่อวานผมยังไม่เจอท่านเลย เมื่อวานใครมันมาท่าน ท่านส่งใครมา
มันคือลูกน้องกูเอง
แต่ท่านส่งมาทำไม
กูจะให้มันหานี่กู พวกมึงมายุ่งอะไรฮะ
พี่นะพี่เห็นวัวด้านล่างไหม ชาวบ้านบอกว่าวัวหายไปด้านแรกๆเนี่ยมีอยู่สี่ห้าตัวนะตอนนี้มันจะเหลือแค่สามสี่ตัวจำไม่ผิด นู่นนะ มึงใช่ไหมที่กินวัวของชาวบ้านไปอ่ะ ฮะ ตอบดิ
แล้วมึงจะทำไมวะ
มึงเป็น มึงทำตัวอย่างเงี้ยเฮ้ย
เจ้าของขึ้นมาเลยไหม
แต่ละตัวมันแพงนะเว้ย มึงคิดว่ามันบ้าสองบ้าเหรอวัวฮะ ไปกิน
เนื้อมันอร่อยดีนี่หว่า
ไปกินของชาวบ้านชาวช่อง ทิ้งไว้แต่ซากโอ้โหไปกินไส้ใน
บ้าอีบ้า มาไง
ไป
ผมไม่อยากทำอะไรของท่านนะ
ข้างหน้าก็ไอ้มีรังแตนนะท่าน
ดูด้วยเธอดีอ่ะ ไอ้หนูใช่ไหม ไล่ไปข้างหน้าไปแล้ว
มันไม่กลัวเหรอเราใส่แก้วมันไม่กลัวนะ ต้องทำยังไงให้มันกลัวดีให้มันออกไปจากหมู่บ้านเรา
เอาเมียเบิร์ดให้นะเอามาก้องก่อน เดี๋ยวโยนลังแตนให้นะครับท่าน บนต้นไม้อ่ะ
เอาเลยปะทุยวน
ไม่ไม่โดนไม่ได้
ปะทูมันห้ามมองยากแล้ว
เฮ้ยโดนแล้วพี่นี่ ไม่เล็กร้อน
กูไม่เชื่อพวกมึงหรอก
ร้อนร้อนร้อน
รอไหมปะทู
ไม่ร้อนผม
มึงถอยออกไปจากหมู่บ้านกูได้ยัง
อะไรฮะ
หมู่บ้านของมันใช่ไหมปะทูใช่หมู่บ้านไหม
มันป้าอะไรของมันนะพี่เล็ก
มึงคำเหี้ยอะไร
ทำไมท่าน ทำไมท่านต้องพูดคำหยาบกับพวกผมด้วย
เออ
เอาเนี่ยไปเจน
ปะทูเอายังไงดี
จัดการเลยไหมพี่เล็ก
ไอได้มาเลยไหม
อันเลย
ไปนะ
ดูตรงว่ามันน่าจะคันหน้าดูแล้วมันมันงอกนะ นะพี่เล็ก
ไปไปดีกว่า
กูไม่ได้คันกูแค่หิว
มันหิว มึงกินวัวชาวบ้านไปทั้งตัวมึงอยากจะหิ้วอีกเหรอวะฮะ
เออ
พี่เห็นไหมนะวัวเริ่มหนีนะมันวัวจะรู้นะว่ามีภัยอันตรายนะ วัวมันเริ่มทยอยหนีไปแล้ว
มึงจะท่ายทำไมนักหนาวะ
โอ้ยท่านรู้จักกล้องเลยเหรอเนี่ยโอ้โห สุดยอดสุดยอด
มึงเคยมาถ่ายกูแล้วแหละไอ้สัส
ปะทูนอนชิวเลยนะ
ร้อน
ร้อนไหม
ร้อนมากเลย
<laughs>
เสียงผมหายหมดเลยพี่เล็ก
ปะทูมันจะเดินมาแล้ว
จับต้มกินเลยไหมพี่เล็ก
ปะทู หัวเราะปะทูดูมันเหมือนอะไร
อ่ะ
ปะทูดูมันเหมือนกันอะไร
เหมือนสไปเดอร์แมน เหมือนกิ้งก่าบุกโลกเลยพี่เล็ก
แต่ตอนเช้านะไม่กลัวมันหรอกนะ
พี่เล็ก เออขั้นเผินหน้าไอ้แกพี่เล็ก
น้ำไหม้ปะ แต่ว่าช่วงเช้ามันไม่มีฤทธิ์ใช่ไหมปะทู
ลีลา
อืม
ก็มีนิดนึงนะพี่เล็ก
แต่ว่ามันทำอะไรคนได้ไม่มากใช่ไหม
ใช่
ฮะสมน้ำหน้า
ตอน ตอนคืนนี้จากการพี่เล็กนี่หนีไม่รอดเลยอะ
ตอนคืนพี่ไม่ขึ้นมาพี่กลัว
ไม่เคยบอกขึ้นมาดู
แต่ไม่มันไม่อยู่ใช่ไหม
อยู่ อยู่หลังภูเขาโน่นอะ
เฮ้ยมึงว่าทำไมวะฮะเป็นทหารเหรอ แถวตรงนี้ เร็ว แถวตรง
มึงบ้าปะวะ กูจับแดงแม่งหรอก
โอ้โหท่านสภาพท่านในตอนนี้แล้วจะแดกผม
ท่านนั่นแหละจะโดนพวกผมกิน
ไปมาทุไปไปเคลียร์มันสักทีดีไป อืมพี่อนุญาตนะ ไป พี่อนุญาตให้ปลาทูเคลียร์มันได้ อุตส่าห์จะไม่มาทำร้ายใครละ แต่ป่ามันดีเองมาเคลียร์มันสักทีมาเถอะ
อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
โยนมึงนะ
เฮ้ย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  มึงโยนกูเตะเองนะ ไอ้ปอบบ้า
เฮ้ยไอ้วัวเขามาแล้วนะ ไปกินสิ
มึงก็ออกไปไกลกันก่อนดิวะ
เฮ้ย
โยนนะ
จ้าวัวจ้า
ปลาทูฟาดไม่โดน
มึงเก็บมันเนื้อ
มาเดี๋ยวพี่ไฟ
ไม่กินออก
มึงเก็บมันเนื้อ
โอ๊ย
ปลาทูปลาทูถอยเฮ้ย ถอยปลาทู ถอย ไอ้นี่ ถือถือพี่นะ
อย่ามารบกวนกูดิวะ
ช่องอ่ะมีเอามาลองไผ่ช่องอ่ะ ไอ้
มึงเอาไปกูจะนอน มึงเอาไป
ไอ้
ตีไม่นอนพี่ Lek
กูจะนอน
ไม่โดนอันเนี้ยฮะ เอาไง ฮะ รัดคอมันเลยไหม รัดคอมันเลยดีกว่า
อย่ารังแกคนไม่มีทางสู้สิวะ
เอาอีกา
กาก
จะตีน้องเองอะ
น้องตีก่อนเอง
เอาเลยไหมปะทูในงานมันเลยไหม
จัดการเลยไปเลย
น้องมึงอ่ะ มันบันเนอเลย
อันนี้เหรอมันด้านน้องปะทูนะ เอ๊ะ มานี่
ไม่สิเหี้ยอะไร
อ่า
อย่าเลยนะ
การเลยไป
ปากเนี่ยพูดจาเนี่ย
กูนั่นน่ะเป็นปูรุ่นที่สิบเอ็ดแล้ว
ปูอะไร ฮะ เป็นปูอะไร
กูไม่บอก
รุ่นที่เท่าไหร่นะ ฮะ
เป็นรุ่นที่สิบเอ็ดแล้ว
เอ็ดเหรอฮะเอ็ดเหรอ รุ่นที่เอ็ดเหรอฮะเอ็ดเหรอ เอ็ดเหรอฮะ
ทำไมรุ่นพ่อกูไม่โดนแบบนี้วะ
เอ็ดเหรอฮะเอ็ดเหรอ
ไปไปเถอะพี่ Lek
มันว่าเป็นรุ่นที่เท่าไหร่อะมาถู
ไม่รู้
เอาไหม ฮะ เป็นรุ่นที่เท่าไหร่นะ ต่อดิ
เป็นรุ่นที่สิบเอ็ด
พี่ Lek ไปไปเถอะไปร้อน
พ่อกูเป็นรุ่นที่สิบ
ถือคุเล่าแก
มันเป็นปูอะไรนะมันจะคอยรับดิ ฮะ ตอบ
กูเป็นปู่รุ่นที่สิบเอ็ดแล้ว
เอ็ดเหรอฮะ
ชื่อคุณเล่าแกทางไทยละ
กลับไปบ้านมึงเลยไป ไป จะกลับไหมฮะจะกลับไหม
กูไม่ไหว
นั่นแหละทนโดนแดดร้อนๆไป มันบอกมัน มันเป็นปู่รุ่นที่สิบเอ็ดนะ ปาโท
อ๋อ
นะปาโท
แดดร้อน
ปล่อยให้มันโดนแดดร้อนๆไปอย่างนี้ได้ ไปกลับปาโท ก็ฝากไปพี่เป็นกำลังใจให้พ่อแม่น้องปลาทูด้วย ปลาทูได้บายบายพี่ๆหน่อยพี่ๆ เอฟซีคิดถึง
บ๊ายบายครับ
ก็ปล่อยมันไว้ไงพี่
เรียกนะ
แค่จะมาดูมันเฉยๆนะ
ไปไหน
<laughs> ปลาทูแกล้งมันนะ นะมาเดี๋ยวทำให้มันดูบ้างดิ <laughs> ครับพี่บ๊ายบายครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เนี่ย เวลาจะกินใครอะตูดต้องไปอย่างงี้
<laughs> เดี๋ยวบ๊ายบายครับ